คืนสาป
ผู้ช่วยร้านอาหาร ผมได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง แถวภาคกลาง ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านอาหาร ผมชื่อตุ๋ย ลูกค้าที่นี่ ส่วนใหญ่ มีทั้งขาประจำ และขาจร ผมได้มาพักอยู่ที่นี่ บริเวณพื้นที่ของร้านอาหาร ติดกับชายทุ่ง เวลามีลูกค้า ผมก็จะทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารไปด้วย มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากผม ได้ช่วยเขาปิดร้าน ผมก็เดินไปยังที่ห้องพัก ผมได้เห็นเงาดำ ยืนอยู่ตรงป้ายโฆษณา ลักษณะเหมือนผู้ชาย ทางร้านด้านนอก ผมเข้าใจว่า อาจมีลูกค้า หรือใครคนใดคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่นั่น พอผมเดินเข้าไปใกล้ ก็ได้กลิ่นเหม็นสาบ ลอยโชยเข้าจมูก จนผม ต้องเดินเลี่ยงไปทางห้องน้ำ หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จ ก็เดินกลับ เพื่อที่จะไปที่ห้องพัก ร้านอาหารที่นี่ มีรั้ว ลักษณะเป็นเสาคอนกรีต ขึงด้วยลวดหนาม ตรงที่ผมเห็นเงาดำเมื่อกี้ อยู่ตรงป้ายโฆษณาร้านด้านนอก จึงทำให้มองเห็นภายนอก เวลารถแล่นผ่านไปมา ขณะที่ผมเดินผ่านป้ายโฆษณา เงาดำ ที่ผมเห็นเมื่อครู่ ได้หายไป จนผมเข้าห้องพัก และนอนพักผ่อน คืนนั้น หมาที่อยู่ในบริเวณร้าน ส่งเสียงหอน จนผมสะดุ้งตื่น ผมได้ยินเสียงคนเรียกที่ประตูด้านหน้า ซึ่งมันติดกับห้องพักของผม ว่า เปิดประตูให้ด้วย ขอเข้าไป ข้างในหน่อย ลุง หนาว ผมฟังเสียงของแก ทำให้ผมถึงกับขนลุก ขาของผม เริ่มสั่น ผมเริ่มกลัวขึ้นมา ทันใดนั้น ก็เหมือนมีเสียงหวีดหวิว มาตามลม แหลม ฟังแล้วดูน่ากลัวมาก พร้อมกับเหมือน มีเสียงคนเดิน อยู่ตรงรั้วข้างนอก เสียงของหมา ก็ยังคงหอนอยู่ ผมตกใจ และกลัวจนสั่นไปทั้งตัว สักพัก พอเสียงของหมาเงียบลง ผมลุกขึ้นไปเปิดไฟ เดินออกมาดูตรงหน้าห้อง จู่ๆผมก็เห็น เหมือนมีลุงคนหนึ่ง แกกำลังนั่ง อยู่ที่รั้วลวดหนาม แกหันมามองผม ใบหน้าของแก เหมือนรู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่าง จนร่างกายของแก ค่อยๆหายไปต่อหน้าผม ผมรีบเข้าห้อง และเปิดไฟหน้าห้องทิ้งไว้ตลอดคืน วันรุ่งขึ้น ผมได้ตื่นมาทำความสะอาดร้านตามปกติ คุณวินัยเจ้าของร้าน ได้ขับรถเข้ามาพอดี แกบอกผม ให้เตรียมตัว เดี๋ยวเย็นนี้ จะให้ผมไปธุระกับแกด้วย จนกระทั่งถึงเวลาเย็น ผมกับแก ก็มานั่งกินอาหารกันอยู่ ที่ตลาดแห่งหนึ่ง ที่ข้างตลาด จะมีศาลไม้ ตั้งอยู่ ผมเหลือบไปเห็นศาลของคนจีน หรือเขาเรียกว่า ศาลเจ้า บริเวณรอบๆดูเงียบ และวังเวงมาก ขณะที่ผม กำลังนั่งกินอาหารกับคุณวินัย ก็มีชายคนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนคนจีน สวมกางเกงขาก๊วย เสื้อยืดสีขาว ได้เดินเข้ามาที่โต๊ะ แกบอกว่า แกหิวข้าว ขอกินข้าวหน่อย แกอาศัยอยู่แถวนี้มาหลายปีแล้ว จนคุณวินัย ได้ล้วงกระเป๋า และควักเงินให้แกไป พอแกได้เงิน ก็หันหลังเดินกลับ ตอนนั้น ผมนั่งกินอาหารอยู่ ผมมองเห็นแกเดินไป แล้วเลี้ยวเข้าไปทางศาลเจ้า ตรงนั้น มืดมาก ผมไม่ได้คิดอะไร จนคุณวินัยเรียกเก็บเงิน ผมเหลือบไปเห็นคนจีนเมื่อกี้ แกขึ้นไปนั่งอยู่บนกำแพงข้างศาลเจ้า แกกวักมือเรียกผม ให้ไปหา ผมตะลึง อยู่พักใหญ่ ผม รีบเดินตามคุณวินัยไปขึ้นรถ วันนั้น คุณวินัย ขับรถเอง โดยมีผมนั่งเป็นเพื่อน ผมได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ร้านตอนกลางคืน ให้คุณวินัยฟัง คุณวินัย เลยให้คนทำศาลเพียงตา และให้ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม กับร้าน ใครผ่านไปมาจะได้กราบไหว้ เพราะบริเวณร้านที่นี่คุณวินัย ได้ตั้งศาลพระภูมิไว้ เกือบทุกสถานที่ ยังมีสิ่งลี้ลับคอยวนเวียนอยู่ และนี่ ก็คือ ผู้ช่วยร้านอาหาร กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป